กับสวัสดีครับเป็นแฟนพระเครื่องสายเหรียญทุกท่าน และเพื่อนที่รับชมและติดตามกับในช่องส่องพระเหรียญนะครับ อาจจะได้รับชมในช่อง YouTube นะครับ คลิปนี้ก็นำเหรียญหลวงปู่ศุขวัดปากคลองมะขามเฒ่านะครับ เป็นเหรียญปั๊มรุ่นแรกปี สองพันสี่ร้อยหกสิบหก เนื้อทองแดงนะ
ก่อนอื่นก็ขอเชิญชวนเพื่อนๆนะครับร่วมกันสมัครเป็นสมาชิกกับทางช่อง ขั้นตอนการสมัครนะครับก็ไม่ยากเพื่อนๆหลายๆท่านที่สมัคร กันเข้ามาแล้วนะครับ ผมก็กราบขอบพระคุณมากนะครับ เมื่อเพื่อนสมัครแล้วเนี่ยก็แอดไลน์มาบอกด้วยนะครับ ท่านจะนำส่งพระมาให้ผมโปรโมทนะครับจะส่งพระมาทางช่องเราพิจารณานะครับผมก็ยินดีการสมัครเป็นสมาชิกเนี่ยเพื่อนๆจะเลือกนะครับห้าสิบบาทก็ได้ หนึ่งร้อยห้าสิบก็ได้หรือเจ็ดร้อยห้าสิบก็ได้อันนี้ขึ้นอยู่กับความสมัครใจของเพื่อนนะครับ ผมไม่จำเป็นกะเกณฑ์ว่า จะมากจะน้อยนะครับเลือกเอาเลยเพื่อนๆที่สมัครเข้ามานะครับ เพื่อที่จะต้องการให้ผมโปรโมทพระให้เนี่ยก็ถือว่าช่วยกันสนับสนุนนะครับทางช่องของเรานะครับ
นี่ก็คือ แผ่นรีด นะครับงานปั๊ม ในวัตถุ มงคลของหลวงปู่ศุขวัดปากคลองมะขามเฒ่านะครับนี่คือเหรียญปั๊มรุ่นแรก นะ วัตถุมงคลนะครับของหลวงปู่ศุขก็มี นะฮะหลายรูปแบบนะครับ นี่ก็อีกหนึ่งรูปแบบนะครับที่เป็นเหรียญปั๊ม แผ่นรีดนะครับบล็อกแกะ นะเหรียญยุคนี้ สร้างไว้ด้วยกันมีทองแดงนะครับบรอนเงินแล้วก็นิกเกิล นะมีทั้งรมดำมีหน้ากากทอง เหรียญหลวงปู่ศุขนะครับ หกพัน สองร้อย เหรียญประมาณนี้นะครับก็ถือว่าเยอะพอประมาณ นะสำหรับนักสะสมนะครับ ที่ต้องการจะเก็บสะสมเหรียญหลวงปู่ศุขนะ ไม่ได้มีแค่ สองสามร้อย เหรียญนะครับเหมือนที่เซียนอุปโลกนะ แล้วรูปแบบ ของเหรียญแท้กับเหรียญเก๊ก็คนละเรื่องเลย นะครับ ไอเหรียญถอดนะที่เซียนนำมาชี้ตำหนิ ในหนังสือพระอะไรต่างๆนะครับนั่นคือเป็นงานยุคหลัง นะเราต้องเข้าใจบริบทด้วยนะครับ เพราะการผลิตเหรียญในยุคนี้นะ มันไม่ได้ เป็นงานถอดบล็อกพิมพ์ซิลิโคนนะครับหรือพวกงานฉีด แบบงานฟอสปาร์กอะไรต่างๆนะครับนั่นคืองานถอดทั้งหมด นะครับแต่รูปแบบการถอดการปลอมมันต่างกัน แต่ในเหรียญแท้จริงๆนะครับที่ออกจากวัดจริงๆนะฮะ มันเป็นงานมือนะครับเดือนเราต้องเข้าใจบริบทคำว่าแกะ นะฮะ แกะก็คือใช้อุปกรณ์แท่งเหล็กนะครับในการจะ แกะพิมพ์ นะครับแผ่นเนี่ยต้องเป็นแผ่นรีดนะ นะครับถ้าเป็นงานหล่อมันก็ไม่ใช่ นะครับ ผิวรีด งานปั๊ม กับงานหล่อเนี่ยคนละเรื่องเลยนะครับ นะ แล้วก็ไปดูได้เลยนะครับไปพวกงานถอดงานเก๊อะไรต่างๆทำไมผิวเหรียญเนี่ยนะครับมันยุ่ยผิวเหรียญมันดูเหมือนโดนสารเคมีกัดกร่อน มันเกิดมาจากอะไรนะครับมันไม่ได้มาจากแผ่นรีด เราต้องเข้าใจนะครับคำว่า แผ่นรีดนะครับงานปั๊ม คำว่ารีดเนี่ยแผ่นรีดมันต้องเรียบนะครับเลื่อนมันต้องตึงนะ ตัวเหรียญเนี่ย คำว่าปั๊ม มันก็ต้องปั๊มกระแทกนะครับด้วยน้ำหนักเยอะเป็นตัน เพราะฉะนั้นรายละเอียดของเหรียญนะครับนะ หกพัน กว่าเหรียญเนี่ย ตั้งแต่เหรียญที่หนึ่งถึงเหรียญที่ หกพัน กว่า นะรายละเอียดของงานพิมพ์เนี่ย ก็จะใกล้เคียงกันนะครับถ้าเราเข้าใจนะมันต้องใกล้เคียงกันนะครับร้อยละแปดสิบห้านะเก้าสิบหรือร้อยเปอร์เซ็นต์นะครับ นะเรามาตั๋วเฉลี่ยว่าแปดสิบห้าที่เกิดจากสภาพการสึกการใช้ นะครับ เก้าสิบเปอร์เซ็นต์ เกิดจากเหรียญที่ปั๊มหลัง นะครับพิมพ์มันอาจจะเริ่มตื้นเริ่มสึกเริ่มมีการเปลี่ยนแปลงไปบ้าง ในบางจุดก็อาจจะติดคมชัดมากน้อยไม่เท่ากันนะครับ ไอในงานปั๊มเนี่ยมันเป็นไปได้นะครับเลื่อนเป็นไปได้สูงเลย นะครับเพราะว่าปั๊มตั้ง หกพัน กว่าเหรียญ เพราะฉะนั้นเนี่ยเราต้องมาศึกษานะฮะทำความเข้าใจใหม่ ถ้าเราไปเชื่อถือแบบเซียน นะครับ เราก็จะไม่เข้าใจคำว่าพระแท้นะ เพราะเซียนก็เกิดไม่ทันยุคเหมือนเรา นะเราต้องเข้าใจบริบทนี้ด้วย เซียนมันก็เกิดยุคหลังเหมือนเรานี่แหละนะครับหลวงปู่ศุขเนี่ยมันร้อยกว่าปีแล้วนะครับปัจจุบันนี้คือร้อยหนึ่งปีละ นะครับ ตั้งแต่อุตสาหกรรม พวกการถอด งานฟอสปาร์งานฉีดพวกนี้ยังไม่เกิดนะฮะ เพราะฉะนั้นเหรียญที่อยู่ในหนังสือตำราในหนังสือพระ ต่างๆนะครับที่เขียนกันยี่สิบสามสิบปีที่ผ่านมาเนี่ย มันเป็นรูปแบบงานถอดบล็อกพิมพ์ซิลิโคนทั้งนั้น นะ เอาเหรียญที่สึกไปถอดก็มีนะครับเหรียญที่ผ่านสภาพการใช้อ่ะ เพราะฉะนั้นเพื่อนๆเริ่มดูตั้งแต่เนี่ย หน้าตาเนี่ย นะครับ เห็นไหม ทำไมเหรียญของเซียนนะครับบางทีไม่มีการสึกเลยแต่ทำไมเม็ดตาไม่มี ทำไมเป็นเหรียญตาบอด นะเปลือกตาอะไรก็ไม่มี จมูกก็แหว่งอะไรต่างๆนะครับไม่ได้เกิดจากการสึกเลย นะ มันเกิดจากการนำเหรียญแท้เนี่ยนะครับ อ่าเหรียญของชาวบ้านเหรียญแท้เนี่ยเนี่ยบล็อกเหมือนของเราเนี่ยไปถอดนะครับ เพราะว่าอะไรจำเป็นถึงไปถอด เพราะว่าเหรียญเหล่านี้เราต้องเข้าใจคำว่า เขาแจกจ่ายออกมาจากวัดนะครับเมื่อร้อยปีที่แล้ว เราไม่สามารถจะตรัสรู้ได้เลยนะครับว่าเหรียญเหล่านี้ไปอยู่ที่ใครบ้าง นะครับ เพราะว่าเหรียญเหล่านี้มาเช่าหาซื้อขายกันยุคหลัง ผ่านมาหลายสิบปีแล้วนะครับ นะ เพิ่งมาเล่นมานิยมมาซื้อมาขายนะครับ พอมีราคาแพง พวกเหรียญปลอมนะครับไอคนที่ต้องการที่จะเช่า หาของไม่ได้พวกที่มีนะครับมันก็ไปปลอมไง ใครเป็นคนปลอมล่ะ นะครับ ก็ไอพวกที่ทำในยุคแรกๆอ่ะ นะไอพวกที่ ชี้ตำหนินี่แหละไอพวกปลอมนะครับ พอมันกำหนดตำหนิขึ้นมาแล้วนะครับมันก็ปลอม ตำหนิที่มัน ชี้ขายได้ไงมันก็เลยเอามาปลอมโดยการหลักการอะไร ชี้ตำหนิ นะครับ เพราะฉะนั้นคำว่าตำหนิเนี่ยมันเชื่อถือไม่ได้ เพราะอะไรเพราะมันไม่มีแม่พิมพ์หลงเหลืออยู่ไงครับเพื่อนเข้าใจไหมฮะ ถ้ามีแม่พิมพ์อยู่ในพิพิธภัณฑ์เนี่ยนะครับอ่าสมมุติว่ากรมศิลปากรก็เก็บไว้นะครับแม่พิมพ์ปั๊มเหรียญหลวงปู่ศุข อันนั้นน่ะนะครับสามารถนำมาอ้างอิงกันได้ เพราะแม่พิมพ์มันยังอยู่ หาดินน้ำมันไปกดตรงไหนแม่พิมพ์ก็ได้แล้วมาถ่ายขึ้นรูปนะครับ งานพิมพ์เป็นยังไง นะพอปั๊มลงบนโลหะเนี่ยนะครับ มันก็จะติดรายละเอียดแบบนั้นออกมา เข้าใจไหมฮะ คำว่างานปั๊มแผ่นรีด และในยุคนี้ มันเป็นงานมือล้วนๆนะครับยังไม่มีเครื่องแกะยังไม่มีถอดนะครับ เพราะฉะนั้นเหรียญแท้มันต้องตรงกับยุค เพื่อนเข้าใจไหมครับมันต้องตรงกับยุคนะ กับการผลิต และในยุคนี้นะครับผลิตได้ที่ไหนล่ะ นะ พอเราบอกว่าผลิตที่โรงกษาปอ่าบางกลุ่มเขาก็บอกว่าไม่ใช่ นะไม่มีประวัติ นะการบันทึกเอาไว้ ผมถามว่าด้านเอกสารเนี่ยนะครับผ่านมาเป็นร้อยปีแล้วเนี่ย นะ มันจะหลงเหลืออยู่หรือครับ และเหรียญเหล่านี้ก็เป็นเหรียญของวัดเป็นเหรียญที่ระลึกของวัดนะครับ ไม่ได้เป็นทรัพย์สินอะไรเกี่ยวพระมหากษัตริย์เลยไม่ได้เป็นทรัพย์สินของหลวงเลยนะครับนะผลิตออกมาแล้วก็เอามอบไปให้วัดนะครับ มันไม่ได้เป็นเหรียญเงินตรานะ ที่เขาต้องตรวจนับว่า ปีนี้ผลิตเท่าไหร่นะฮะเหรียญกี่บาทเท่าไหร่เท่าไหร่นะครับมันนั้นเขาต้องมีการบันทึก แต่เหรียญเหล่านี้นะครับเลื่อนเป็นเหรียญที่ระลึกนะ ผลิตให้วัดแล้วก็เสร็จไปนะครับแค่นั้นนะ เพราะฉะนั้นเนี่ยเราต้องมาศึกษาเนี่ยมันไม่มีเอกสาร ที่เป็นหลักฐานนะครับ ที่เป็นลายลักษณ์อักษรหลงเหลืออยู่แล้วเนี่ย เราจะสืบค้นได้ยังไง ว่าคำว่าเหรียญปั๊มเนี่ยนะครับทุกคนก็พูดว่าเหรียญปั๊มกันทั้งหมด แต่มันจะปั๊มมาจากบล็อกแม่พิมพ์ตัวจริงหรือเปล่า เนี่ยเพราะว่าปัจจุบันนี้เท่าที่พบนะครับ งานปลอมมีไม่รู้กี่สิบแม่พิมพ์อะนะครับเหรียญปลอมอะ เพราะฉะนั้นเราต้องมาสอบ แสวงหาศึกษานะครับเหรียญที่เป็นต้นแบบของแท้จริงอะนะว่าเป็นยังไง แล้วโลหะมันสอดคล้องกับยุคที่เขาผลิตหรือเปล่า นะ ปัจจุบันนี้ก็สามารถศึกษาวิเคราะห์ได้ นะครับมันไม่ยากแล้วเทคโนโลยีมันไปไกลแล้ว นะ สองก็คือรูปแบบการการผลิตนะครับก็คืองานพิมพ์ ยุคนี้บ่งบอกถึงงานมือล้วนๆเพราะฉะนั้นในตัวเหรียญนะครับเพื่อนมันต้องมีร่องรอยของงานมือนะครับร่องรอยของการแกะ เข้าใจไหมฮะ นี่คือหลักการเลยนะครับที่เราจะสืบ อ่า พิสูจน์ได้ ว่ามันมีอัตลักษณ์ร่องรอยการแกะให้เห็นหรือเปล่านะครับ เราก็มาดูกันนะในเหรียญหลวงปู่ศุขเหรียญนี้ แล้วเพื่อนย้อนกลับไปดูทุกคลิปได้เลยนะครับในช่องของพระเหรียญ ไม่ว่าเนื้อนิกเกิลเนื้อบลอนเงินหรือเนื้อทองแดง รายละเอียดจะไม่ต่างอะไรกันมากนะครับ อาจจะแตกต่างกายภาพที่เกิดขึ้นภายหลัง คำว่ากายภาพเราต้องเข้าใจนะกายภาพนี่ไม่ใช่ร่องรอยของงานพิมพ์ นะครับไม่ใช่ร่องรอยเส้นเสี้ยนรอยขูดรอยแกะนะครับ กายภาพนี่ก็คือสนิมออกไซด์นะครับที่เกิดขึ้นภายหลังสภาพการสึกสภาพการใช้ อันนี้เขาเรียกกายภาพนะครับ ภายนอกที่เกิดขึ้นภายหลัง แต่สิ่งที่ มันเกิดขึ้นมาตั้งแต่การทำพระมาแล้วนะครับตั้งแต่ปั๊มปึ้งออกมาเลยเนี่ยนะครับเหมือนกับพิมพ์เนี่ย มันก็คือร่องรอยสเกลต่างๆนะครับที่เกิดจากการแกะ อยู่ในแม่พิมพ์นะครับพอปั๊มออกมาแล้วแม่พิมพ์แกะมายังไง บนเหรียญก็ต้องมีรายละเอียดแบบนั้น นะครับ มันจะทิ้งร่องรอย นะรูปแบบการผลิตไว้เห็นหรือเปล่า เนี่ยคือสาระสำคัญนะครับ เหรียญของชาวบ้าน ของ เอฟ ซี ทางบ้าน เห็นไหม สวยกว่าของ เซียนขอบนะครับ เป็นร้อยเท่าพันเท่า หน้าตาก็สวยกว่าคมชัดกว่าเพื่อนดูเนี่ยเห็นไหม เนี่ยดูหน้าตาเห็นไหม เหรียญแท้ จะมีความสมบูรณ์ นะครับ เหรียญไม่ได้ใช้ เนี่ยดูสิครับนี่เหรียญดูเต็มๆมันคมกว่าสวยกว่าเยอะ นะครับ สเกลที่เราจะมองเห็นร่องรอยการขูดต่างเห็นไหมมีให้เห็น นะครับร่องรอยการแกะ สำคัญเนี่ยดูที่เม็ดตานะเหรียญแท้เนี่ยนะครับ เม็ดตานี่จะต้องมีนะ ยกเว้นว่าช่างเขาออกแบบ นะครับแบบหลวงพ่อนั่งหลับตาวิปัสสนา นะครับ แต่ส่วนใหญ่เนี่ยนะครับจะเห็นเม็ดตาหมด เพราะแกะแบบลืมตา นะ ไม่ได้นั่งวิปัสสนา เนี่ยเหรียญของชาวบ้าน เหรียญนี้ก็นำโปรโมทโปรโมทให้กับเจ้าของพระด้วยนะครับในคลิปนี้ นะเผื่อท่านใดสนใจ อยากจะเก็บสะสมเหรียญแท้นะครับ เหรียญนี้ก็ ราคาถ้าเว็บประมูล นะครับเหรียญนี้เจ้าของตั้งไว้ห้าหมื่น นะห้าหมื่นบาท เนี่ยดูด้านหลัง ห้าหมื่นนะครับเหรียญนี้ท่านใดสนใจนะครับพระสมบูรณ์อยู่ นะรายละเอียดเห็นไหมแม้แต่เม็ดไข่ปลายังเห็นร่องรอยการตอกเลย เห็นไหมครับ เนี่ย ด้านหลังเนี่ยนะครับตรงเม็ดไข่ปลาเห็นไหมมีร่องรอยการตอกนะครับ เนี่ยนะก็ตอกเพื่อจะขึ้นขึ้นเม็ด ตัวยันก็ต้องมีร่องรอยการแกะให้เห็น เหรียญหลวงปู่ศุขเนี่ยถือว่าเป็นเหรียญที่แกะ งานพิมพ์ได้สวยนะครับอีกพุทธศิลป์นึงเลย นะสำหรับเหรียญรุ่นนี้ เป็นนูนต่ำนะครับ ห้าหมื่นบาทนะครับ ก็ถือว่าไม่แพงนะเพราะว่าเหรียญนี้ผลิต หกพัน กว่าเหรียญนะครับเลื่อนมีเยอะนะเยอะพอประมาณแหละ แต่ใครจะเก็บได้นะครับหาได้ ท่านจะไปหาตามแผงพระนะตลาดพระก็ได้นะครับ เนี่ยเผื่อท่านไปเจอราคาถูกนะ แต่จะฝากเน้นย้ำนะครับปัจจุบันนี้พวกงานฟอสปาร์กออกมาเยอะมาก นะครับ ก็ต้องดูให้ดี ยิ่งถ้ามีกายภาพความเก่าให้เห็นนะครับสนิมออกไซด์ขึ้นแบบธรรมชาติ นะ แล้วก็มีร่องรอยการแกะหรืออาจจะใช้มีร่องรอยการสึกจากการใช้ นะครับความบอบช้ำจากการใช้ นั่นก็เป็นเป็นเรื่องดีนะครับ เพราะว่าอะไรเพราะว่าพวก งานฟอสปาร์กเนี่ยนะครับ ส่วนมากมันจะเป็นผ้าใหม่และโลหะก็ไม่ใช่นะฮะ และรูปแบบเนี่ยถ้าเราดูให้ดีนะครับ มันไม่ใช่แผ่นรีดไงเข้าใจไหมครับพวกงานฟอสปาร์กเนี่ย มันไม่ใช่งานรีดนะครับแล้วก็ถอดบล็อกพิมพ์มาปั๊มนะฮะเหมือนงานของเซียนมันถอดแบบไฟฟ้านะครับเพราะฉะนั้นเนี่ย ถ้าเราดูด้วยกล้องกำลังขยายลึกๆจริงๆเราจะรู้เลยว่าพื้นเหรียญเนี่ยนะครับ มันไม่ได้แน่นมันไม่ได้เรียบนะครับเหมือนกับงาน ปั๊มจริงๆนั่นคือการแยกแยะนะ เรามาเริ่มดูที่บล็อกหน้านะครับ มาดูบล็อกหน้าในเหรียญแท้ เราจะดูตรงไหนบ้างนะครับที่จะบ่งบอกได้ถึง ความแท้เก๊นะครับ ถึงรูปแบบการผลิตที่ถูกต้องของเหรียญปั๊มรุ่นแรกหลวงปู่ศุขนะ หนึ่งจะต้องมีเม็ดตาเห็นไหม เม็ดตาจะตอกขึ้นมาเป็นจุดนะครับทั้งสองด้าน สองเปลือกตานะครับซ้ายกับขวาจะแกะไม่เท่ากัน ให้สังเกตดูที่เปลือกตาทางด้านซ้ายจะใหญ่กว่าด้านขวานะครับแล้วก็มีปลายติ่งอยู่ตรงนี้ เปลือกตาทางด้านขวานะครับ นะปลายเส้นจะสะบัดขึ้นไปหาคิ้ว นะฮะ ดูให้ดี สังเกตดูที่ข้าง พื้นเหรียญนะครับข้างศีรษะด้านนี้นะจะมีเส้นขีดอยู่ เนี่ยรอยขูดที่เกิดจากอุปกรณ์แท่งเหล็กนะครับ จะทิ้งสเกลร่องรอยไว้ทั้งสองด้านแหละนะครับถ้าเต็มพิมพ์เพื่อนดูนะครับ นี่ด้านซ้ายก็มี เห็นไหม ด้านซ้ายก็จะมีสเกลรอยขูดนะ ไล่มาถึงโหนกแก้มนะเพื่อนๆดูดีโหนกแก้มตรงเนี้ยนะครับจะมีเส้น เนี่ยดูด้านข้าง เห็นไหม จะมีสเกลเส้นนะ ตรงกระดูกไหปลาร้าเนี่ย เนี่ยตรงเนี้ยจะมีสเกลรอยขูดด้วยนะฮะเส้น เหรียญนี้น่าจะปั๊มหลังๆแล้ว นะครับถ้าเราเจอในเนื้อนิกเกิลเนี่ยตรงเนี้ยจะมีเส้นเป็นแนวเลยนะครับ นิกเกิลเนี่ยจะเห็นชัด แล้วจุดนะครับเบื้องจุดที่พื้นเหรียญตรงเนี้ยนะ สามจุดเนี่ย ในเหรียญแท้จริงๆนะครับเบื้องไม่ใช่ว่าจะ นูนสูงนะ ดูให้ดีนะครับ จุดตรงนี้จะเป็นนูนต่ำนะครับเนี่ยสามจุดเนี่ย มีนะครับ ทุกเหรียญน่ะ มันเป็นร่องรอยของงานพิมพ์ แต่ไม่ได้สูงนะจะติดแค่ นิดเดียว ไล่มาตรงหัวไหล่ นะ หัวไหล่นี้ก็จะมีรอยขูดต่อเนื่องมาเลย ไล่มาถึงริ้วจีวร เพื่อนๆดูให้ดีนะ สเกลของริ้วจีวร สังเกตดูเห็นไหม ด้านข้างเส้นจะมีรอยจิก ที่เกิดจากแท่งเหล็กแต่งพิมพ์ เห็นไหมจะเห็นเป็นเสี้ยนรอยขูดนะครับ ตรงเนี้ย แล้วพอเราดูในเนื้อ เห็นไหมก็เก่าตามสภาพนะครับเห็นไหมดูโลหะ ดูผิว การเกิดสนิมออกไซด์มันไม่ได้เท่ากันทุกเหรียญนะครับสัดส่วนนี้เราต้องเข้าใจ แต่ละคนที่ได้เหรียญไปนะครับไปเก็บดูแลในสภาพแวดล้อมที่ไม่เหมือนกัน มาดูบนสังกติ สังกะสีตรงเนี้ยนะครับจะมีเส้นเล็กๆนะเป็นเส้นขีดอยู่ ไล่ลงมา ตรงนี้ก็จะมีเส้นเล็กๆนะ มาดูที่ชายจีวร เห็นนะ หรือจีวรทางด้านซ้าย ก็จะมีสเกลร่องรอยขูดแต่งของบล็อกพิมพ์เห็นไหมนี่เกิดจากแท่งเหล็กทั้งนั้นอ่ะ ทำไมในเหรียญของพวกเซียนไม่มีสเกลรอยขูดแต่งเลยไม่มีร่องรอยของงานพิมพ์เลย นะครับ มันอธิบายไม่ได้เหมือนเราไงเพราะว่าในตัวเหรียญของพวกเซียน มันไม่มีร่องรอยของงานแกะให้เห็นเลย นะครับ เพราะมันเป็นงานถอดนะมันจะมีได้ไง เหรียญถอดนี่ไม่มีนะครับ ยกเว้นว่าถอดแล้วมาแต่งเพิ่มเติมบ้างนะครับแต่รอยขูด รอยขูดรอยแต่งนะครับนะที่เป็นรอยขูดแต่งเนี่ยเหมือนสเกลอย่างเงี้ย ในเหรียญถอดเนี่ยมันไม่มีนี่สเกลรอยขูดอย่างเงี้ยเห็นไหม แล้วเหรียญหลวงปู่ศุขนะครับ เส้นเสี้ยนที่พื้นเหรียญเนี่ยเยอะนะ ผมบอกได้เลยนะครับเหรียญหลวงปู่ศุขมีเยอะนะเส้นเสี้ยนรอยขูดแต่ง เนี่ยที่ตรงข้อมือยังมีเลย เห็นไหม ตรงข้อมือเส้นนี้จะติดทุกเหรียญนะครับเส้นตรงนี้ อ่าด้านล่างนะฮะ ผ้ารัดเอวเนี่ย จุดตรงนี้ก็ต้องมีทุกเหรียญแล้วจะมีสเกลนะครับ นี่ รอยขูดด้วยเห็นไหมเส้นตรงเนี้ย เส้นตรงนี้เห็นไหมลางๆเล็กๆนะครับ ไอ้กล้องตัวนี้นะครับที่ผมไม่ได้ใช้กล้องตัวเดิมนะ ก็คือถ่ายทีเดียวเลยนะครับเพื่อนนะ ผมไม่ต้องบรรยายด้วยกล้องภาพ ทั้งองค์แล้วก็มาลงกล้องนี้อีกนะครับปัจจุบันผมมาลงกล้องขยายเลย นะแล้วบรรยายเพื่อนได้เห็นไปเลยนะครับเพื่อนได้เทียบเลย ตรงฝ่ามือจะมีจุดอยู่สองจุดเห็นไหม แล้วด้านข้างจุดจะมีเส้นเสี้ยนเล็กๆเนี่ยทะแยงออกมานี่ ตรงพื้นที่ต่ำตรงนี้ถ้าไม่ใช้จนสึกจะต้องมีทุกเหรียญเพื่อนๆตะแคงดูได้เลยนะครับเห็นแน่นอน อ่ามาดูเส้นตะแกรง เส้นตะแกรงนะครับตรงใต้หน้าตักนะ จะต้องติดคมชัดนะเพื่อนดูเส้นตะแกรง สังเกตดูเส้นเนี่ยนะ จะมาต่อกับนี่ชายผ้า ระหว่างนะเลขสี่เลขหกนะตรงนี้ เนี่ย จะต้องมีเส้นเสี้ยนนะครับรอยขูดนะ ตรงเนี้ย จะต้องมีทุกเหรียญ ทุกเนื้อด้วย ทั้งทองแดง นิกเกิล นะครับหรือบรอนซ์เงินก็มีให้เห็นเส้นนี้ก็จะต้องมี เห็นไหมนี่เส้นนี้ก็ต้องมี แล้วตรงชายตรงนี้ก็จะมีสเกลเส้นด้วย นะครับที่เกิดจากแท่งเหล็กตอนที่เขาขูดพิมพ์ นะ นี่ชายนี้ตรงนี้ก็ต้องมีเห็นไหมเป็นเส้นเล็กๆเนี่ย ถ้าสึกนะครับมันก็จำมาเลยนะครับ ถ้าเส้นตรงนี้สึก ตรงนี้ต้องสึกด้วย การสึกนะครับจากสภาพการใช้ มันต้องสึกจากพื้นที่สูงนะครับไล่ลงหาพื้นที่ต่ำนะ ไม่มีการสึกนะครับของเหรียญไหนที่สึกจากพื้นที่ต่ำไปหาสูงนะ ยกเว้นในกรณีงานถอดบล็อกพิมพ์ซิลิโคน นะครับ เหมือนกับเหรียญในหนังสือพระของเซียนห้าง อันนั้นแหละนะครับคืองานถอดซิลิโคน อ่าแล้วมาดูเส้นริ้วจีวรนะครับทางด้านซ้าย สังเกตดูนะครับข้างริ้วจีวรตรงนี้จะมีจุดอยู่ แล้วก็จะมีเส้นเสี้ยนเหล่านี้พาดลงมานะ อ่าเดี๋ยวผมจะตะแคงด้านนี้ อ่ามาดูยันตัวนี้ เห็นไหม ตรงตัวยันจะมีเส้นเสี้ยนพาดตัวยันมาเนี่ยทะลุมานี่เห็นไหมขึ้นมานี่เลย และสเกลตัวยันก็จะมีร่องรอยการแกะให้เห็นนะจะมีสเกลร่องรอยการแกะด้วย กลับมาดู ตรงหูเหรียญ เพื่อนๆดูตัววอแหวนเห็นนะ สระอาด้านบนตรงนี้จะ แกะแล้วก็ ไม่เต็มนะครับ สระอาจะไม่ม้วนหัวกลมนะสระอาจะไม่ม้วนหัวกลม นะครับ แล้วระหว่างพื้นเหรียญจะต้องมีเส้นเสี้ยนเล็กๆเห็นไหมนี่เส้นเหล่านี้เป็นเส้นเสี้ยนหมดเลยนะครับเนี่ยนี่รอยขูดนะครับของงานพิมพ์ นี่ เห็นไหมจะมีรอยขูดนะครับนี่เส้นเสี้ยนเหล่านี้เพียบเนี่ย ใช่ทั้งหมดเลยเนี่ย นะครับ ขอบเหรียญจะต้องมีร่องรอยของ แท่งเหล็ก เนี่ยดูขอบเหรียญเห็นไหม ร่องรอยของการแกะ นะครับ เขาก็ใช้เหล็กนะครับในการที่จะจิกแต่งเห็นไหมมันก็จะมีร่องรอยการย้ำ นะครับการขึ้นรูป รอยเสียดสีนะรอยจิกรอยแต่ง เนี่ย ขอบข้างเหรียญเนี่ยเห็นไหม ทุกเหรียญนะครับทุกเนื้อด้วย ต้องมีรายละเอียดสเกลเหล่านี้ใกล้เคียงกัน นี่ เห็นไหม พูดง่ายๆเหรียญหลวงปู่ศุขเนี่ยนะครับขอบเนี่ย ถ้าเป็นถอดเนี่ยนะครับตรงนี้จะมนหมดเลย จะหายหมด จะไม่มี นะครับถ้าเป็นงานถอดบล็อกพิมพ์ซิลิโคน เพราะมันถอดไม่ติดไงเข้าใจไหมครับ นี่มาดูหูห่วง ห่วงเชื่อมนอก นะครับ มาดูด้านหลัง ดูตั้งแต่เม็ดไข่ปลา เม็ดไข่ปลาเนี่ยนะครับ ตรงด้านหลังเนี่ยเพื่อนสังเกตดูดีไหมจะต้องมีขอบล่างร่องรอยการการแกะนะครับอย่างร่องรอยการตอก ตอกก็จะขึ้นเม็ดนะครับเห็นไหมมีรอยตอก เห็นไหม เนี่ย จะต้องมีนะครับ แต่ถ้าเราดูที่ตัวยันเห็นไหมตัวยันนี้ก็จะเห็นร่องรอยการแกะ ที่ชัดเจนเนี่ย สังเกตดูด้านข้างเส้น เห็นไหมเนี่ยจะเห็นรอยจิก ที่เกิดจากเหล็กเห็นไหม ขอบเนี่ยจะเห็นรอยรอยแต่งรอยจิกเห็นไหม ที่มาจากเหล็กแต่งแม่พิมพ์ เห็นเพื่อนดูเนี่ย เห็นไหมเส้นยัน เนี่ยคือบ่งบอกได้ถึงรูปแบบการผลิตที่ถูกต้องนะครับสำหรับเหรียญหลวงปู่ศุข นะเหรียญที่ผลิตในยุคงานมือนะครับเพื่อนตั้งแต่สองสี่ห้าเก้าหกศูนย์นะครับ รูปแบบการผลิตเนี่ยนะครับใกล้เคียงกันทั้งหมด นะใกล้เคียงกันทั้งหมด เพราะว่าเป็นรูปแบบงานมือทั้งหมดนะ ในงานพิมพ์เนี่ย เพราะในยุคนี้เป็นยุคของงานมือนะครับไม่ใช่งานเครื่อง เพราะฉะนั้นนะครับในการศึกษาเหรียญปั๊มนะครับตั้งแต่ยุคสองสี่ห้าเก้า นะศิลปะนูนต่ำ นะครับของงานพิมพ์เนี่ย สามารถดูได้ทุกเกจิอาจารย์ นะครับไม่จำเป็นต้องสายตรงเลย เพราะว่าเราไม่สามารถเกิดทันยุคนั้นได้นะครับจะมาอุปโลกว่าสายตรงอย่างนั้นอย่างนี้โกหกทั้งเพ นะเราเกิดไม่ทันยุค สิ่งที่เราจะมาศึกษาสืบค้นได้ภายหลังก็คือตัววัตถุนะครับ แล้วก็มวลสารธาตุของเนื้อ แล้วก็รูปแบบการผลิตนะครับก็คืองานพิมพ์นั่นเอง นะฮะ ที่จะบ่งบอกถึงความแท้เก๊ได้ นะครับ สำหรับท่านใดสนใจนะก็ห้าหมื่นบาทนะครับเนื้อทองแดงเปื่อย สภาพตามนี้เลยนะ ไม่เช่าไม่เป็นไรดูไว้เป็นตัวอย่างเป็นแนวทางในการศึกษาพระแท้ได้นะครับ โอเคครับสำหรับคลิปนี้วันนี้ก็ต้องกราบสวัสดีครับ